สวัสดีมิตรรักชาวสล็อตทุกท่านใจสั่งมาแล้วครับ รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับ เด็กและเยาวชนไม่ควรเข้ามารับชมเด็ดขาดเลยนะครับ ท่านที่มีภาระทางการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเช่นกันครับผม ไปครับ วันนี้เราจะเข้าสนามบอลครับผม ดูที่ว่านี้เราจะหมานหรือไม่หมานครับผม ไปครับลุยครับผม วันนี้ทุน 1,000 บาทนะครับ 1,129 บาทจัดไปครับผม500เลยครับผม ครึ่งครึ่งไปเลย ไม่รอดครับผมนะ บ้าไปหน่อยครับผม 10 บาทก่อน โอ้โห ค่อยเป็นค่อยไปครับผม เมื่อกี้บ้าไปหน่อยครับผม อ้าวมาแล้วครับผม มาเรื่อยๆครับผม ยอด600แล้ว อ้าวก้อนโตมาแล้ว633 บาทกับ50 ตังค์โอ้โห ไปครับ เพิ่มเลยครับ100ไปเลย50 บาท ได้10 บาทครับเจเข้าครับผม โอ้โห ดอกนี้ครับผม600ครับผม สตั๊บอยู่นะอยู่ขาดตัวนึงครับ ไปครับ250อ้าว17หมุนครับผม โอ้โหวันนี้หมุนเยอะซะด้วย เอาละครับผม250 17หมุน เดี๋ยวเรา3-4หมุนวืดไปแล้วครับผม อ้าว โอ้โห5หมุนก็ยังไม่ได้6หมุนก็แห้ว7หมุนก็ไปแล้ว หมุนให้มา75 บาท มา ได้75เหมือนกัน โอ้โห มา200เอาไว้ต่อทุนครับผม เหลือ6หมุน ไม่ได้ เอาได้เจครับผม125 บาท โอ้ไม่มีต่อเนื่องเลยครับผม ดอกเดียวจบ ดอกเดียวจบเลย โอ้โห3หมุน เอาให้10 150ครับผม มาต่อเนื่องครับ 1,800ครับผม ได้ไหม เอามาครับ 7,400ครับผม โอ้โห มาไหลตอนท้ายครับ 13,000โอ้โหก้อนโตมาแล้ว 22,000ครับผม โอ้โหก็ยังชั่วครับนึกว่าจะไม่ไหลให้ซะแล้ว โอ้โห ปล่อยหมุนหนึ่ง ไม่ให้หมุนสุดท้าย จบเหี่ยครับผม อ่ะ 23,000โอเคอยู่ครับผม ไปครับ ยอดเรามีเราไม่รอแล้วครับผมจัดไปครับ 2,000 เน็ตๆไปเลยครับโอ้โหได้ 6,000 ครับผม อีก 6,000 โอ้โห 4,200คุยดอกนี้ 36,000 ครับผม โอ้ไหลต่อเนื่องครับผมยังไหลอยู่ นั่นอีก 9,600 ครับผม โอ้โหอีก 42,000เรียบร้อยครับรางวัลก้อนโตมาแล้วครับ 88,000 ครับผม โอเคเลยครับใครอยู่อยู่เลยนะครับพอแค่นี้ดีกว่าครับผม ยอดเราได้ 111,087 บาท เราอยู่ในค่าย AW8 นะครับสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับอยากหมานอยากปังก็มาตำกันเลยครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ใจสั่งมาด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ